Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ข้อดีข้อเสียอีกแล้วนะ เออจะวันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ รถบิ๊กไบค์ทรงสปอร์ตนะ เนี่ยทรงสปอร์ตมันจะเป็นอย่างนี้ เออจะก้มๆหน่อยเออมันจะ racing racing หน่อยเออ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ข้อเราไปกันที่ข้อเสียอะไรข้อเสียอย่างที่หนึ่งคือเบาะหลังเล็กนะ เออซุปเปอร์สปอร์ตส่วนใหญ่เบาะหลังมันจะค่อนข้างเล็กคนคนซ้อนมันค่อนข้างลำบากนะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนสไตล์การ การนำเสนอนิดนึง เราจะมาเข็นรถนะหยอกหยอก เราก็จะมาแบบเขาคนดูคงเบื่อไงแบบขี่รถแม่งทุกคลิปเลยจะขี่เหี้ยอะไรนักหนาเออนี่เราก็จะมาแบบ จอดแล้วก็อธิบายว่ามีข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีข้อเสียอย่างไรเออพูดไม่ชัดรีบพูดไปไหนวะเนี่ย ข้อข้อเสียอย่างที่หนึ่งคือเบาะเบาะมันจะค่อนข้างเล็กนะดูดิ แมวข่วนไว้นะฮะ เอ่อคนคนคนเขาเรียกคนซ้อนมันค่อนข้างลำบากนะเวลาแบบเดินทางไกลอ่ะ ไม่ใช่แค่คนซ้อนนะคือคน คนขับก็ลำบากนะเวลาแบบ คนซ้อนกับคนขับอ่ะผมเคยเอาเพื่อนซ้อนมาแบบเดินทางไกลก็จากพิษณุโลกไปบ้านผมสุโขทัยนะ บ้านผมอยู่เกตเขตเขตเกตอะไรเขตใกล้ๆแบบใกล้ๆติดตากนะ มันระยะทางผมเคยวัดจากไอ้ไมล์รถดูมันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโล แต่ผมไปส่งเพื่อนก่อนไงมันไม่ถึงนั้นหรอก มันก็ค่อนข้างปวดหลังคนคนขับนะเออเนื่องจากคนอันเนี้ยขนาดผมให้เพื่อนผมจิกตรงถังไว้นะ จับถังตรงเนี้ยไว้เออ แบบเนี้ยเนี่ยแตะถังนี้ไว้อะเออ น้ำหนักมันก็ยังถ่ายมาที่เราอยู่ดีนะเออ มันค่อนข้างปวดหลัง แล้วก็ข้อเสียคืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแบบ ขี่ไกลๆเงี้ยน้ำหนักมันจะมาลงผมเป็นคนขับไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะน้ำหนักมันจะมาลงตรงเนี้ยตรงแฮนด์ใช่ไหม มันจะปวดมือตรงนี้ไกลๆแล้วก็มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือผม ผมเวลาเป็นคนกลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านกลับบ้านไม่ค่อนข้างบ่อยอ่ะ คือผมจะเอาของที่บ้านมาไงพวกหมูเงี้ยเอามาเป็นโล คือวันนั้นผมเอาหมูมาสามโล แล้วก็มีพวกไข่มดแดงอีกสองโลแบบออกแบบไหนก็เสื้อผ้าของอีกกล้องอะไรเงี้ยผมแบกมาประมาณวันนั้นประมาณเบ็ดเสร็จประมาณแปดโลมั้ง เออแล้วผมขี่มาแบบก็ขี่ด้วยความเร็ว ประมาณนักร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยร้อยสี่สิบขี่มาเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคือแบบร้อยยี่สิบเก้าโลขี่มานะ ด้วยแบกแบกแบบของหนักๆมานะคือแบบว่าตรงไหล่เราอะ มันจะเจ็บไว้เหมือนแบบน้ำหนักมา น้ำหนักไอ้ที่กระเป๋าใส่ของมันจะดึงเราไปข้างหลังไงแล้วก็มันแบบ มันเจ็บไหล่เอาง่ายๆเออนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่มีแฟนแล้วคิดอยากจะซื้อซุปเปอร์แบบรถสปอร์ตอะสายสปอร์ตนะมันจะมีแบบ sport touring อะอย่างหกห้าศูนย์ อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ อะอย่างนั้นเขาเรียกว่าทรง sport touring แล้วก็มีทรง naked แล้วก็ทรงอะไรนะ ทรง naked ทรงสปอร์ตก็มีแล้วก็มีพวก touring อะไรเงี้ยก็สำสำหรับใครที่คิดจะซื้อซุปเปอร์สปอร์ตแล้วจะเอาแฟนซ้อนแบบเดินทาง สามสี่ร้อยโลเงี้ยผมไม่แนะนำนะเออ มันค่อนข้างลำบากเราเออแล้วอย่างก็คือข้อเสียข้อที่สามก็คือมัน ผมรู้สึกว่าขับรถทรงสปอร์ตนะถ้าเทียบกับ แซด เก้าร้อย ของเพื่อนผมที่ผมไปขับมานะขนาดมันเปลี่ยนแฮนด์หมอบนะผมยังรู้สึกว่ารถสปอร์ตทรงทรงสปอร์ตอย่างเงี้ย มันสะบัดง่ายนะเออ อ่าพูดเร็วไปไหนวะนะ แล้วก็ ในข้อดีไอในข้อเสียมันก็ยังมีข้อดีข้อข้อดีคือแบบเราไม่ต้องไปขี่โต้ลมกับ โต้ลมไงตัวเราไม่ชนลมไงคือลมมันมางี้ปุ๊บติ้ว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 ปุ๊บมันจะไหลขึ้นนี่ไงทำให้ตัวเราไม่ต้องโดนลมผมเคยขี่อันนี้ไงไอเอ็มเอ็มสแลชไปทรง naked ผมรู้สึกว่าขี่ไกลอ่ะเหนื่อยกว่า เหนื่อยกว่าขี่ทรงสปอร์ตอีกนะเออแต่มันรู้สึกสบายไงเวลา เข้าใจไหมเหนื่อยแต่สบายกว่าด้วยท่านั่งอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็สบายกว่านั่นแหละเออแต่แบบรู้สึกว่าทรงสปอร์ตมันไม่ต้องโต้ลมเยอะมันทำให้ตัวเราแบบ ไม่โดนลมแล้วมัน รู้สึกดีอ่ะเออ แล้วก็เวลาแบบเทโค้งเงี้ยทรงสปอร์ตข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทรงสปอร์ตเวลาเทโค้งมันจะแบบ ยังไงอะต้องบอกว่ายังไงอะ เวลาคือเทโค้งมันแบบ มันไปกับตัวเราอะเออมากกว่าพวกทรง naked อะไรงี้เนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในมอผมนะเออ แล้วก็เวลาถ่ายรูปสวยกว่าอือ ก็สวยกว่านะก็ขิงไอพลทั้งหน่อย ก็ทรงสปอร์ตสวยกว่าครับ ก็จอดรถทิ้งไว้ในห้องนะแมว ดูดิรอยเป็นตีนรอยแมวเลย เดี๋ยวเอาไปล้างนะมีตังก็อยากจะเคลือบแก้วแต่ไม่มีตังอ่ะอือ แล้วก็ข้อดี ข้อดีคืออะไร ขับแล้วหล่อเท่ ข้อหนึ่งข้อที่สองคือเวลาเทโค้งรู้สึกดีกว่าทรง naked อันนี้เทียบกับแบบ เทียบกับแบบเคยขับมานะที่ตัวเองเคยขับมาเวลาแบบเข้าโค้งอะไรเงี้ยรู้สึกดีกว่า รู้สึกว่ามันไปกับรถเราดีแล้วก็ข้อดีอย่างอีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะลืมวะนะ ไม่รู้อะก็มีแค่นี้แหละ แต่เวลาเดินทางไกลผมไม่เคยเอาเดินทางไกลนะว่าแบบ ประมาณนักสองร้อยโลเงี้ยเดินทางไกลแต่เคยขี่แบบว่า ไปบ้านตอนเช้าแล้วกลับมานี่ตอนเย็นอะเออมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหนื่อยนะทรงสปอร์ตแต่มันเมื่อยมากกว่าเออ แต่ทรง naked มันเหนื่อยแต่มันไม่เมื่อยไงมันนั่งสบายเหมือนแบบนั่งเก้าอี้ขี่ แต่แนะนำนะใครซื้อทรงสปอร์ตก็แนะนำให้ ก็ทุกคันแหละก็แนะนำให้ติดกันสะบัดถามว่าทำไมผมไม่ติดไม่มีตังค์ซื้ออือ ก็ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็มาสปอนเซอร์ได้นะ ตอนนี้เบาะขาดแล้ว แมวข่วนอะ เนี่ยคนรักแมวนะก็ยัง ผมจอดรถไว้ในแมวเอ้ยแมวไว้ในรถเอ้ย จอดรถไว้ในห้องอือดูดิดูทุกคนดู เป็นลายข่วนเลยตอนแรกผมคิดว่าแบบผมซื้อมาผมจะไม่ขายนะคันนี้เอ้ยว่าจะไม่ว่าจะขายแบบซื้อมาสองสามปีอัพซีซี แต่ประเด็นคือสามปีแล้วไม่ได้อัพสักที แต่ผมว่าซื้อไปก็ก็จะเก็บไว้เลย เก็บคือเก็บอย่างนี้เลยอะ เดี๋ยวแบบ มีตังค์อีกสักหน่อยเนาะก็แบบกลับไปทำงานบ้านสักสามสี่เดือนเงี้ยก็ เหมาเฟลลิ่งคาร์บอนมาทั้งคันเลยแล้วก็แบบเอาไป wrap สีน้ำเงินผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินกับสีม่วงนะ wrap สีน้ำเงิน แบบจะทำทั้งลำทั้งคันเลยแล้วก็จะเปลี่ยนท่อเป็น ไอ Akrapovic แท้นะไปดาบเออแล้วก็เป็นไทเททั้งเส้นเลยเดี๋ยวกลับบ้านไปทำงานก่อน เดี๋ยวกลับไปเกี่ยวทงเกี่ยวถั่วเนาะแล้วก็มีแผนว่าจะซื้อหมวกกันน็อกใหม่อีก สามสี่เดือนตอนแรกอะจะซื้อหลังปีใหม่แต่ประเด็นคือ ตังช็อตนะไม่รู้ช็อตอีท่าไหนนะ ช็อตแบบช็อตยับอะ แต่เพิ่งได้ GoPro แปดมานี่เพิ่งส่งมาได้ส่งวันนี้เลยโชว์กันโชว์กันทีนึง เดี๋ยวผม รอ กลับไปบ้านเดี๋ยวจะเอาตังค์ซื้อนี่กะไอตัวเคสที่มันสามารถต่อไม้ได้นี่นี่ เขาจะเปื้อนขนแมวไหมเป็นไง แจ่มไหม โชว์กล้องสักหน่อย เพิ่งได้มาวันนี้เลยเดี๋ยวจะไปลองตอนตอนขี่กลับแต่เดี๋ยว กลับบ้านไปเดี๋ยวไปลองอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอให้มีเคสไอที่มันต่อไม้ได้ก่อน เอาละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะกลับบ้านเดี๋ยวเอาไอ้กล้อง GoPro แปดเนี้ยไปลองกัน เดี๋ยวว่าถ้าตาช่าง ตาช่างไอ้ที่พวกช่างน้ำหนัก พวกข้าวโพดอะไรเงี้ยน้ำหนักรถสิบล้ออะไรเงี้ยไม่พังอ่ะ แต่ผมจะเอารถไปชั่งดูนะถ้าเขาซ่อมเสร็จแล้ว ว่า R6 น้ำมันเต็มถังเนี่ยมันจะหนักกิโลกันอือ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปมาอะไรมาแนะนำ เหมือนรู้ดีจริงๆผมไม่รู้ดีนะ ไม่ได้รู้อวดรู้อะไรนะคือ ใช้แบบคนใช้งานจริงไงสามปีอะว่ามันแบบข้อดีข้อเสียอย่างไรเงี้ย อืม อ๋อคลิปนี้อาจจะพูดเร็วนะเดี๋ยวก็ต้องมาเพื่อนไปเอารถอีกเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยฟู้